ราคา สองแสน บาท นะครับมีคนจองผ้าไหมผืนนั้นไปแล้วนะครับแต่ก็ยังจัดแสดงให้ท่านได้ชมอยู่ นะฮะและไปดูวิถีของชาวบ้านนะครับวิถีของ การนำ ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องชาวภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับมาประยุกต์ใช้ในการจัดทำเป็นเครื่องประดับนะฮะมาทำเป็นเครื่องตกแต่ง ตกแต่งบ้านนะครับมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาให้กับ สินค้านะฮะเข้าไปดูด้านในแล้วก็มี theater นะฮะมี theater ฉายให้กับทุกท่านได้ชมว่าความเป็นไปเป็นมาของงาน Color of บุรีรัมย์กว่าจะรังสรรค์มาเป็นงานแบบนี้นะฮะพี่น้องเนี่ยแต่ละอำเภอทั้งยี่สิบสามอำเภอเนี่ยไปเก็บลูกสะแบงหรือดอกสะแบงเนี่ยมาประกอบกันแบบไหนมาจนทำให้เป็นงานแบบนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งเราใช้ดอกสะแบงทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดล้านดอกด้วยกันนะฮะในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นดอกจริงนะฮะครับ อ๋อลงทะเบียนตรงเต็นท์ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับสแกนโค้ดคนเดียวครับคนเดียวก็สามารถจะจองให้เข้าชมได้ ไม่ไม่เกินสิบท่านก็สามารถจะ จองได้เลยนะครับ จองไว้ก่อนนะจองรอบไว้ก่อนนะครับเมื่อใกล้ถึงเวลานะครับเราก็แสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่นะครับโดยการแคปหน้าจอเมื่อเราจองเสร็จนะเจ้าหน้าที่ก็จะมีเครื่องยิง คิว อาร์ Code แล้วก็จะขึ้นชื่อขึ้นรอบของเรา แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับนำท่านนะครับเข้าไปชมบริเวณด้านในนะฮะ ด้านในนี่เข้าไปแล้วไม่อยากออกมาครับเพราะแอร์เย็นมากครับ เป็นเป็นโดมแอร์นะครับด้านในนะฮะเข้าชมได้รอบหนึ่งเนี่ยไม่เกินสี่ห้าสิบถึงหกสิบท่านแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวคุณพี่อยู่ห่างดอกสะแบงนิดนึงนะเพราะว่าน้องเขาเริ่มกรอบแล้วครับเพราะอยู่มาเดือนหนึ่งแล้ว เราถึงว่างดการจับงดการสัมผัสดอกสะแบงทุกๆกรณีนะครับเพราะว่า น้องอยู่มาเดือนหนึ่งแล้วและเราจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่สิบหกเมษายนนะถ้าทุกท่านไปจับไปแกะไปแทะไปเก็บไปเป็นของที่ระลึกเนี่ยมันจะหายหมดนะครับแล้วน้องเขาจะได้รับความเสียหายนะขอความร่วมมือนิดนึงนะครับขอความร่วมมือทุกท่านไม่จับไม่สัมผัสดอกสะแบงทุกกรณีนะครับ ถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆไปเป็นที่ระลึกนะครับ ถ่ายภาพเสร็จแล้วครับอย่าลืมไปโพสต์ไปแชร์นะครับในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok นะสามารถที่จะไปโพสต์ได้เลยเราไม่จำกัดเราไม่สงวนลิขสิทธิ์เราจะขอบคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยถ้าท่านไปช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ให้กับพี่น้องชักชวนพี่น้องเพื่อนๆเราที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะที่อยู่ต่างประเทศมาเที่ยวมาชมงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ตอนนี้ท่านอยู่ที่ซุ้มดอกสะแบงหมอนขิดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคือซุ้มนี้แหละ ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับใหญ่ที่สุดในโลกครับซุ้มดอกสะแบงเป็นรูปหมอนขิดนะครับตรงนี้นะครับเราดีไซน์โดยการออกแบบโดยการที่นำ ครับผม ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง บุคลากรนะครับกลุ่มโรงเรียนสำโรงใหม่นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับเชิญทุกท่านร่วมบันทึกภาพบริเวณด้านหน้า ซุ้มประตูนะครับซุ้มกำแพงไม้ไผ่นะครับบริเวณด้านหน้าสนามช้างอารีนานะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับกลุ่มโรงเรียนสำโรงใหม่นะครับทุกท่านนะครับเชิญร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับท่านผอ.บอกว่าท่านไหนไม่มีภาพแสดงว่า ไม่ได้ผ่านการเช็คชื่อนะครับ นะครับทุกท่านนะครับ สิบนาฬิกานะครับกลุ่มโรงเรียนสำโรงใหม่นะครับร่วมบันทึกภาพพร้อมกันที่บริเวณด้านหน้ากำแพงไม้ไผ่นะครับ ด้านหน้าทางเข้านิทรรศการนะครับ Color of บุรีรัมย์นะครับตรงจุดนั้นนะจุดที่กำลังถ่ายภาพกันอยู่นะครับ สิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกา ครับผม เดี๋ยวตรงนี้ก็สวยนะตรงนี้ถ่ายภาพตรงนี้จะสวยนะซุ้มตรงนี้สวยมากนะครับเราจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและโดยเฉพาะนะครับไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของเรานะครับในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อย่าลืมอย่าพลาดนะ วันที่สิบสองวันที่สองใช่ไหมครับ สิบสอง เมษายนเตะที่สนามเขากระโดงครับบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมครับและพรุ่งนี้ครับบุรีรัมย์พบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็เป็นสนามเขากระโดงสเตเดียมเหมือนกันครับ ครับผมก็คอยดูอยู่ว่าใช่ครับคนละถ้วยครับวันพรุ่งนี้จะเป็นถ้วยช้อปปี้ถ้วยสโมสรอาเซียนครับ แล้วก็ที่สองนี่จะเป็นบอลไทยลีกครับแล้วก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเตะที่บ้านพีทีเจอกันสามรอบครับ อ๋อก็น่าจะ หลังจากวันที่สิบหกนะครับเราถึงจะเปิดเพราะว่าตอนนี้เรามีการจัดงานอยู่ที่ข้างในครับเลยไปใช้สนามเก่าครับสนาม ครับถ้าสนามนี้จะสวยมาก